บางครั้งความรักไม่ได้จบลงเพราะไม่รัก แต่มันจบลงเพราะระยะทาง เราห่างไกลกันความคิดถึงของผมต้องเดินทางผ่านเวลาผ่านความเงียบและผ่านความอดทน ทุกวันผมคิดถึงเธอด้วยความเชื่อว่าความรักแท้จะชนะทุกอย่าง แต่ผมลืมไปว่า ความใกล้ชิดก็เป็นพลังที่โหดร้ายไม่แพ้กัน เธอไม่ได้เลิกรักผมในทันที เธอแค่เริ่มรู้สึกดีกับใครอีกคน เพราะเขาอยู่ตรงนั้น อยู่ในวันที่เธอเหนื่อยอยู่ในเวลาที่ผมทำได้แค่คิดถึง ผมส่งความห่วงใยไปให้แต่เขาให้การกอด ผมพูดว่ารักแต่เขาอยู่ข้างๆสุดท้าย ความรักที่ผมรักษามาทั้งหัวใจ ก็แพ้ให้กับคนที่อยู่ใกล้กว่า มันไม่ใช่ความพ่ายแพ้ที่เสียงดัง ไม่มีการทะเลาะไม่มีคำด่าทอ มีเพียงความเงียบและการนอกใจที่ค่อยๆเกิดขึ้นเหมือนหัวใจถูกบีบช้าๆจนหายใจไม่ออก ผมทรมานหัวใจทุรนทุรายน้ำตาทำเป็นยังมีลมหายใจ แต่ไม่มีชีวิต ยังตื่นขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าตื่นมาเพื่ออะไร เหตุผลที่เราเลิกกัน ไม่ใช่เพราะผมไม่ดีพอไม่ใช่เพราะเธอเลวร้าย โดยสันดานแต่มันคือความจริงที่เจ็บปวดที่สุดรักแท้แพ้ความใกล้ชิดและบางครั้งการยอมรับความจริงนี้ เจ็บยิ่งกว่าการถูกทิ้งเสียอีก